สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตร้านของเสี่ยณรงค์ชัยสักหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่ได้เจอกันหลายวันละอาจจะเป็นเดือนเลยนะครับเพื่อนๆมีมาใหม่สามตัวนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นยันม่านะครับแปดแรง แปดแรงไหมพี่
ครับ
แปดแรงตัวนี้
แปดห้าครับผม
โอ้แปดแรงครึ่งนะครับตัวนี้ก็แปดแรงครึ่ง
ครับ
ตัวนี้
นี้เก้าห้า
ตัวนี้ยังไม่ไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ
หมุนเนี่ย หมุนมีเปล่า
นี่เลยครับมีมาใหม่นะครับสองตัวที่แล้วที่ผมเคย ถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆยังอยู่นะครับเนี่ย มีสิบเอ็ดแรงกับสิบเอ็ดแรงครึ่งนะผมเคยสตาร์ทแล้วนะเนี่ย
เขาให้ไปส่งอุตรดิตถ์มันไปไม่ได้
โอ้ <laughs> มีมีคนมาดูเรื่อยๆอยู่นะครับเพื่อนๆ ทางภาคเหนือนะครับแถวๆใกล้ๆให้ไปส่งอยู่ แต่ว่าติด ติดอันนี้แหละครับ ติดวัววิด <laughs> เนี่ยก็มีร้านก็มีอ่า มีเครื่องมาซ่อมอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ทางลูกค้านี่ก็ ยังมาไม่ได้นะครับ ติดด่านครับด่านเยอะ มากว่าจะถึงก็ นี่โครงยังมีอยู่ครับเนี่ย ยังมีอยู่ไม่เยอะ นี่นะครับ เอาไว้ไป ลากรถสูบน้ำก็ได้นะครับเนี่ย ใช้งานเบาๆก็ได้นะครับ รู้สึกจะเหลือสี่ตัวครับโครงเนี่ย ตอนนั้นจะมีกี่ตัวนะห้าตัวหกตัวงั้นเนี่ยครับ นี่นะ สนใจตัวไหนก็ ลองแคปหน้าจอมาทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่า เอา Facebook ไว้ขึ้นในที่หน้าจอเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาฟังตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นยันม่านะครับแปดแรงครึ่งนะครับผม โอ้ <laughs> อย่างนิ่งเลยครับเพื่อนๆเนี่ยนะ เสียงอาจจะดังไม้มากระทบกันนะครับ
เรื่องล็อก
โอ้ เปิดเปิดเท่าไหร่พี่หมื่นเท่าไหร่
หมื่นสองครับ
โอ้หมื่นสองนะครับเนี่ย โอ้อย่างจิกเลยครับเนี่ยฟังเสียงเนี่ยบิวมาใหม่เรียบร้อยครับเนี่ยสีซิ่งเลยนะ
ถ้าเกิดมาจากช่องเดี๋ยวลดให้พิเศษ
นี่ <laughs> บอกว่าดูมาจาก YouTube ของผมนะครับเนี่ยบอกว่ามาจากรถไถทองคำนะ มีราคาพิเศษครับต่อรองให้อีกโอ้ เจ๋วครับ แต่เครื่องนี้ต้อง ไล่น้ำมันใหม่นะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้พี่แกลองสตาร์ทดูสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้อยู่ที่แปดพันนะพี่
ครับผมแปดพันนะ
โอ้นี่นี่ครับ แปดพันไอแปดพันถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆโอ้อยากฟังเสียง <laughs> แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดพอดีช่างยังไม่พร้อมนะครับ เครื่องยัง บิ้วไม่ค่อยเสร็จนะครับ นี่ครับตัวนี้แปดพันครับ ยันมาแปดแรงครึ่ง
จะเอาเก้าห้ามาต้มกันนะ ซื้อเป็นตัวไม่เจ้า วันนี้ก็มีเครื่องเข้าใหม่ หัวสองตัวเนี่ยฮะ
วันไหนครับ
วันเนี้ย
วันนี้เหรอตอนเย็นเหรอ
ครับตอนเย็น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาถ่ายให้ดูอีกนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูน้ำจิ้มไปก่อนนะครับเนี่ย ตัวนี้เก้าแรงครึ่งนะครับผมเพื่อนๆเปิดอยู่หมื่น หมื่นสี่ป่ะพี่
นะ
เนี่ยเก้าแรงครึ่งเนี่ย
ครับหมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่นะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับผม ไม่ใช่ตัวนูนนะครับ เครื่องยังไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวถ้ารอเสร็จดีเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ฟังครับขอเดี๋ยวดูพรุ่งนี้
เหมาหมดทุกตัวน่ะที่ตัวละหมื่นสามหมดเลย
อันไหนครับ
หมดนั่นน่ะ
เนี่ย
ทำเหมาหมดเลย
เหมาหมดเลย
โอ้ทำเหมาหมดนี่เหรอ
สิบห้าร้อยสิบแปดห้าแปดห้าเก้าห้า ตัวละหมื่นสามหมดแล้ว
โอ้ โอ้ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ก็คิดแค่หมื่นสามใช่ไหมทำเหมา
สามหมดเลยถ้า
เหมาหมดหมื่น
โอ้
เหมาหมด
สามหมดทุกตัวแล้วพี่
อันนี้ก็หมื่นสามอ่ะ
อันนั้นคิดอยู่ที่ราคาแปดพันนะ
ครับ
โอ้ราคาเดิม
ราคาเดิมเพราะไม่ใช่ของผมไงพี่ของผมมันมีแค่นั้น
โอ้ยังว่าอยู่ โอ้เนี่ย เนี่ยจะเอาสามตัวนี้นะครับเนี่ยหนึ่ง
สี่ตัว
สองสามตัวนี้คิดหมื่นสามใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้
ครับสี่ตัวตัวละหมื่นสามหมดเลย
โอ้นี่สี่ตัวนะครับ
เฉลี่ยไปเลยพี่
โอ้ราคาแบ่งกันใช้ครับเนี่ยโอ้ นี่นะใครจะเอาไปขายต่อนะได้กำไรเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตะกี้เป็นสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเครื่องนั้นยังแปดพันเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ต้องรอ
เครื่องติดทุกตัวปิดใหม่หมดทุกตัว
ครับ ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับผม ไหนมอไซค์คันไหนตาคันไหนขายอ่ะ
มอเตอร์ไซค์คันคันดำริมนู้นน่ะริมข้างรถยนต์น่ะ
นี่เหรอ
อ่า ขายพันห้าเองอ่ะ
พันห้า
ติดแล้วเครื่องฟิตใหม่
ใช่ครับ
เหรอ
ทำเครื่องใหม่แล้ว ผมทำเองเนี่ยเครื่อง
โอ้เป็นเป็นยี่ห้ออะไรนะ
มันโครงที่ตั้งแต่ตัวเครื่องมันเป็นของ อะไร
มีมีเอกสารอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เข้านาอย่างเดียว
โอ้นี่ครับเพื่อนๆท่านไหนจะหารถเข้านานะครับเนี่ย พันห้านะครับผม แต่ว่าออกใบซื้อขายให้ได้เนาะ
ครับได้
นี่ออกใบซื้อขายให้ได้นะครับเวลา เอาขึ้นรถกระบะไปนะครับโอ้นี่สุดยอดเลยไว้เข้านานะครับ ถ้าตำรวจจับก็บอกเอารถไปเลยครับพี่ <laughs> ราคานี้ไม่ต้องห่วงครับเนี่ย โอ้พันห้าครับน่าสตาร์ทได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟัง
น้ำมันมีนะ
รู้สึกว่าจะจอดนานนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องไล่น้ำมันหน่อยนะ ดูเสร็จสตาร์ทติดเปล่า มอไซค์ราคาจักรยาน <laughs> เหมือนจะติดเมื่อกี้นะโอ้มีอุดกองด้วยนะ
มันไม่ได้ขี่นะ
โอ้จอดไว้นานนะครับเพื่อนๆนะ
บางที บางทีฝน น้ำฟงน้ำฝนเข้า
อ๋อ เดี๋ยวรอสักพัก โอ้ยรอแป๊บเดียวก็ติดเลย <laughs> โอ้ดีครับมีควันด้วย
แต่จังหวะ
เป็นเครื่องของอะไรครับเนี่ย
เครื่องของอาซี
ซูซู โอ้อาซี นี่มีควันด้วยนะ
ได้
นั่นนะ <laughs> โอ้พันห้าครับผม อือราคานี้สุดยอดแล้วเนี่ยเอาไว้ให้ตาขี่ไปนาเนี่ย เนี่ยแจ๋วครับเนี่ย
ความคิดจะหักอ่ะเดี๋ยวร้อยมันเชื่อมมาเห็นไหม
ไม่รู้ไอ้นี่เครื่องเครื่อง ซื้ออะไรมั่งจดให้เลยเดี๋ยวผมไปวิ่งซื้อ เอาให้ครบนะ
ผมซื้อมาหมดแล้วนี่พี่
นี่นะครับ
อ๋อซื้อแล้วนะ
เนี่ยอะไรมันเปลี่ยนมาหมดแล้วเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้
ครบหมดแล้ว
โอ้หรือ
ครบเลยนะ
เหลือแต่สีอย่างเดียวมันต้องวิ่งไปซื้อวังจิกกับไอ้สีอะ
อ๋อ
น้ำเงินแก้ว
ต้องจิก
ปีนสะพาน
เครื่องมาบิ้วใหม่นะครับเพื่อนๆโอ้โหถอด
ต้องให้ช่างไป
ถอดทุกอย่าง
มันต้องเอา ถ้าเกิดจะเอาสีนะมันต้องทาบอะ ลูกปืนพังหมดเลย
เครื่องอะไรพี่เนี่ย
เจ้าพลังครับ
โอ้ยันมา
ครับผมยันมาเจ้าพลัง
โอ้ลูกปืน
มันดังเนี่ย
มันมันเสียพี่มันเป็นขี้กาก สนิมเหล็กมันกิน ลูกสูบเขาก็ใส่ของร้อยห้ามา
มีอะไรขายอีก มีถังน้ำมันขายไหมพี่
ถังน้ำมันแล้วฮะ
ถังน้ำมันพวกเนี่ยมีอะไรอ่ะ
อะไรมันหมดแล้วฮะ
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะมาซื้อไปหมดเลย
อ๋อ อะไรไม่มีนะเพื่อนๆ
ฝาเราใส่ฝาอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อะไร ได้พี่ได้เหมือนกันฝาเจ้าโลกได้เหมือนกัน
อ่า
โอเคนะครับผมก็ วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมารอกันใหม่วันหลังนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ